มาออกแล้ว ขณะนี้แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวนำดวงครับดวงเป็นตัวที่สอง อินทนูที่สามเดือนดาราที่สี่โรลลิ่งมันนี่ที่ห้า ต่อไปวุฒิดังไพลินพีเซียสโมเมนต์และดวงอุดร ที่โค้งไปสาม แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวนำดวงครับดวงเป็นตัวที่สองวุฒิดังไพลินที่สาม โรลลิ่งมันนี่ที่สี่ เดือนดาราที่ห้าต่อเป็นดวงอุดรพีเซียสโมเมนต์ และมงคลสาว ที่โค้งไป10ออกทางตรงดวงครับดวงเป็นตัวนำ แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวที่สองวุฒิดังไพลินที่สามดวงอุดรที่สี่เดือนดาราที่ห้า ทีนี้ดวงครับดวงเป็นตัวนำอยู่ นี่ดวงครับดวงเป็นตัวนำวุฒิดังไพลินที่สองเดือนดาราที่สาม คราวนี้ เดือนดาราเริ่มแรงนอกมาพร้อมด้วยพีเซียสโมเมนต์เริ่มแรงตรงกลางไปตัวนี้พีเซียสเป็นตัวนำนี่พีเซียสเป็นตัวนำ มา ออกแล้ว ขณะนี้แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวนำดวงครับดวงเป็นตัวที่สอง อินทนูที่สามเดือนดาราที่สี่โรลลิ่งมันนี่ที่ห้า ต่อไปวุฒิดังไพลินพีเซียสโมเมนต์และดวงอุดร ที่โค้งไป3แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวนำดวงครับดวงเป็นตัวที่สองวุฒิดังไพลินที่สาม โรลลิ่งมันนี่ที่สี่ เดือนดาราที่ห้าต่อเป็นดวงอุดรพีเซียสโมเมนต์ และมงคลสาว ที่โค้งไป10ออกทางตรงดวงครับดวงเป็นตัวนำ แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวที่สองวุฒิดังไพลินที่สามดวงอุดรที่สี่เดือนดาราที่ห้า ทีนี้ดวงครับดวงเป็นตัวนำอยู่ นี่ดวงครับดวงเป็นตัวนำวุฒิดังไพลินที่สองเดือนดาราที่สาม คราวนี้ เดือนดาราเริ่มแรงนอกมาพร้อมด้วยพีเซสโมเมนต์เริ่มแรงตรงกลางไปตัวนี้พีเซสเป็นตัวนำนี่พีเซสเป็นตัวนำ มา ออกแล้ว ขณะนี้แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวนำ ดวงครับดวงเป็นตัวที่สอง อินทนูที่สามเดือนดาราที่สี่โรลลิ่งมันนี่ที่ห้า ต่อไปวุฒิดังไพลินพีเซียสโมเมนต์และดวงอุดร ที่โค้งไปสาม แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวนำดวงครับดวงเป็นตัวที่สองวุฒิดังไพลินที่สาม โรลลิ่งมันนี่ที่สี่ เดือนดาราที่ห้าต่อเป็นดวงอุดรพีเซียสโมเมนต์ และมงคลสาว ที่โค้งไป10ออกทางตรงดวงครับดวงเป็นตัวนำ แฮปปี้ซันเดย์เป็นตัวที่สองวุฒิดังไพลินที่สามดวงอุดรที่สี่เดือนดาราที่ห้า ทีนี้ดวงครับดวงเป็นตัวนำอยู่ นี่ดวงครับดวงเป็นตัวนำวุฒิดังไพลินที่สองเดือนดาราที่สาม คราวนี้ เดือนดาราเริ่มแรงนอกมาพร้อมด้วยพีเซสโมเมนต์เริ่มแรงตรงกลางไปตัวนี้พีเซสเป็นตัวนำนี่พีเซสเป็นตัวนำ